เพื่อนๆดูนะป้าหมู ไม่ได้ใส่ อัดแก๊สแต่อย่างใดนะคะเราจะค่อยๆเปิดนะ ฟังเสียงนะคะ อันนี้คือสายไม้นะ เพื่อนๆเห็นความซ่าไหม เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเทชิมค่ะคอมบูชะ F2 มะขามเปียก เพื่อนๆดูน่าดื่มไหมคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ เพื่อนๆมันอร่อยมากอ่ะ ชิมอีกรอบ ว้า อร่อยเกินห้ามใจเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะวันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำคอมบูชะF2 มะขามเปียกกันนะรสชาติคอมบูชะF2 มะขามเปียกนะคะเป็นที่ชื่นชอบของ FC เหลือเกินนะคะก็เรียกร้องให้ป้าหมูทำคลิปสอนนะคะ เราใช้มะขามเปียกที่100กรัมนะคะแล้วก็เราใช้เป็นน้ำต้มสุก 500 ml นะมาแช่มะขามเปียกนะคะเราแช่จนให้เนื้อเขาเปื่อยบวมแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปคั้นน้ำนะ นำมะขามเปียกไปคั้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมากรองกากแล้วก็ต้มกันนะ นี่ค่ะเราจะกรองใส่กระชอนแบบนี้เลย เรากรองเสร็จเรียบร้อยเปิดเตาได้เลยค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายนะคะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะป้าหมูจะใช้ที่200กรัมนะคะเทลงไปเลย นี่นะคะเราต้องต้มด้วยนะคะเพื่อนๆเราต้มกับน้ำตาลทรายจนน้ำตาลทรายละลายนะ เรานำมาต้มนะคะเพื่อความปลอดภัยนะ ตอนนี้เราก็ต้มจนน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะเราจะปิดเตาได้เลย ตอนนี้เราต้มจนน้ำตาลทรายละลายแล้ว น้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มนะคะที่แช่ตู้เย็นมานะเราจะผสมลงไปเลย 1,500 ml เพื่อความรวดเร็วนะคะเราไม่ต้องเสียเวลาในการรอให้น้ำมันอุณหภูมิลดลงนะเราใช้น้ำเย็นจัดออกจากตู้เย็น มาผสมได้เลย คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เห็นไหมคะเราใช้น้ำที่เย็นจัดเนี่ยออกมาจากตู้เย็นเลยเนี่ยเพื่อนๆดูนะพอเราเทลงไปน้ำที่เราต้มมะขามเปียกมันก็เย็นเลยค่ะเป็นอุณหภูมิห้องเลยพร้อมที่จะผสมลงขวดได้เลยนะ ถ้าใครใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะเพื่อนๆต้องรอให้ น้ำที่ผสมมันเย็นเรียบร้อยนะเราถึงจะเทใส่ขวดได้นะป้าหมูใช้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะมาผสมเนี่ยมันก็น้ำเป็นน้ำเย็นเลยค่ะน้ำที่เราต้มมะขามเมื่อกี้มันก็จะเป็นน้ำเย็นไปด้วยเลยตอนนี้เราก็ ผสมน้ำมะขามเปียกนะคะ เรียบร้อยพร้อมที่จะเทลงขวดหมักแล้วนะขวดที่ใช้นะคะเราต้องใช้เป็นขวดน้ำอัดลมเท่านั้นนะเพื่อนๆขวดน้ำอัดลมที่เป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะเราจะไม่ใช้ขวดแก้วนะคะเพราะว่าขวดน้ำอัดลมเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ทนต่อกรดต่อแก๊สนะ ขวดแก้วป้าหมูไม่แนะนำนะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ระเบิดนะคะ มันก็จะเสี่ยงนะเผื่อมีบ้านมีเด็กเล็กมีคนแก่นะคะมันก็เสี่ยงนะ เราจะหลีกเลี่ยงนะคะ โดยการใช้ขวดน้ำอัดลมนี่คือปลอดภัยสุดนะคะ ขวดน้ำอัดลมเนี่ยมันไม่ใช่ขวดน้ำดื่มนะเพื่อนๆมันเป็นขวดน้ำอัดลมที่เขาบรรจุน้ำอัดลมเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อทนต่อกรดต่อแก๊สอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำเนี่ย ใส่ในขวดน้ำอัดลมค่ะ ตอนนี้เราก็เทน้ำมะขามเปียกนะคะลงขวดเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้เป็นน้ำตั้งต้นนะคะหรือว่าคอมบูชะ F1 นั่นเองนะที่เราหมัก 14 วันนะคะแล้วก็เก็บลงขวดนะเราใช้ขวดน้ำอัดลมในการเก็บเช่นกันนะคะ เราจะเติมที่ 2 เป๊กเราใช้แก้วเป๊กหรือว่าแก้วช็อตนะเพื่อนๆนะ น้ำมะขามเปียก1ขวดนะคะป้าหมูจะเติมคอมบูชะ F1 ที่2เป๊ก นี่นะคะเราเรียกแก้วเป๊กนะคะหรือว่าแก้วช็อตนะ นี่นะคะ อันนี้1แก้วเทลงไปเลย2แก้ว นะคะ2แก้วเทลงไปเลย ขวดนี้เราก็จะเติม2เป๊ก เราเติมเท่ากันนะคะทั้ง2ขวดนะ1เป๊ก2เป๊ก ตอนนี้เราก็ ใส่ F1 ลงไปแล้วเราจะปิดฝาให้สนิทเลยนะ ปิดให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะป้าหมูก็ปิดฝาแบบแน่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ไว้ด้วยว่าเราทำวันไหน นี่นะคะ F2 มะขามเปียกนะป้าหมูหมักวันที่2เดือน3ปี67นะคะ นี่นะคะก็ติดเหมือนกันเลย F2 มะขามเปียก หมักวันที่2เดือน3ปี67นะเราจะหมักในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ 3-4 วันนะ 3-4 วันเนี่ยคือช่วงนี้อากาศร้อนนะเพื่อนๆประมาณ3วันเนี่ยมันก็จะได้แล้วนะมันก็จะเป็นแล้วนั่นเองนะเป็นแล้วหมายความว่ายังไงเราจะหมักคอมบูชะ F2 เนี่ยในอุณหภูมิห้อง2คืนผ่านไปเพื่อนๆมากดขวด นะถ้าขวดกดบุ๋มๆเนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนขวดน้ำอัดลมใหม่เลยแสดงว่าฝามันเสียแต่ถ้าผ่านไป2คืนแล้วขวดตึงขวดกดไม่ลงเลยขวดแข็งปัก หมายความว่ามันใช้ได้ค่ะหมายความว่าเชื้อมันทำงานนะถ้าผ่านไป2คืนเนี่ยเพื่อนๆเชื้อมันทำงานเนี่ยมันยังไม่อร่อยนะมันต้องประมาณ 3-4 คืนนะเดี๋ยวป้าหมูจะหมักคอมบูชะ F2 มะขามเปียกในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ3คืนเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตว่ามันได้ที่หรือยังมันได้รสชาติที่เราพอใจหรือยังเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตคอมบูชะ F2 มะขามเปียกนะคะเราหมักไปวันที่2เดือน3นะเราทำวันที่2นะคะเรานับวันที่ทำนะ2 3 4 5ใช้เวลา4วันนะเพื่อนๆนะเราตรวจขวดได้นะคะขวดแข็งแบบนี้กดไม่ลงแบบนี้เลยนะเนี่ยขวดน้ำอัดลมนะคะมันจะแข็งปักแบบนี้เลยมันจะกดไม่ลงแบบนี้หมายความว่าใช้ได้นะเพื่อนๆนะป้าหมูอยากให้มันซ่ามากๆนะคะเราหมัก3วันเนี่ยกำลังดีนะ มีความหวานเล็กๆนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะให้ความหวานลดลงเนี่ยเราก็หมัก 4-5 วันได้นะเนี่ยเพื่อนๆดูนะขวดน้ำอัดลมที่ดีเนี่ยก็คือมันกักเก็บแก๊สได้นานเห็นไหมคะมันกักเก็บแก๊สได้ เราก็จะบีบไม่ลงแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดชิมค่ะว่า คอมบูชะ F2 มะขามเปียกที่ FC ป้าหมูเนี่ยถูกอกถูกใจติดใจกันมากมายเนี่ยดูซิมันจะอร่อยขนาดไหนนะ ก้นขวดนะเพื่อนๆมันจะมีกากของมะขามเปียกนะมันอร่อยนะเราต้องเขย่านะแต่ว่าเพื่อนๆต้องเปิดเบาๆนะคะเพื่อนดูนะป้าหมู ไม่ได้ใส่ อัดแก๊สแต่อย่างใดนะคะเราจะค่อยๆเปิดนะ ฟังเสียงนะคะ อันนี้คือสายไม้นะ ฟังเสียงกันก่อนนะคะ เพื่อนๆเห็นความซ่าไหม เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเทชิมค่ะคอมบูชะ F2 มะขามเปียก เพื่อนๆดูน่าดื่มไหมคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ เพื่อนๆมันอร่อยมากอ่ะ เนี่ยดูดิ ชิมอีกรอบ ว้า อร่อยเกินห้ามใจเพื่อนๆ คอมบูชะF2 มะขามเปียก มัน เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อไอ้พวกเครื่องดื่มอะไรที่ไหนเลยนะทำเองมันอร่อยขนาดนี้เลย คอมบูชะเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะคะมันช่วยเรื่องระบบลำไส้ระบบขับถ่ายของเราได้ดีมากๆเราใช้มะขามเปียกมาทำคอมบูชะF2 นะคะมันยิ่งช่วยเพิ่มพลังทวีคูณค่ะเพื่อนๆนะใครที่เป็นธาตุหนักนะเพื่อนๆนะป้าหมูกล้าท้าเลยนะ คอมบูชะF2 มะขามเปียกเอาอยู่ค่ะ บอกเลยมันได้ทั้งความอร่อยนะมันได้ทั้งสุขภาพมัน มีโปรไบโอติกพรีไบโอติกเนี่ยมันไปปรับลำไส้นะคะเพื่อความสมดุลของร่างกายนะ เดี๋ยวเราเปิดอีกขวดหนึ่งค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเอ๊ะทำไมป้าหมูชิมแค่ขวดเดียวไม่เปิดอีกขวดหนึ่งเลยเราทำพร้อมกันค่ะเพื่อนๆเราแบ่งหมัก2ขวดเพราะว่าในสูตรป้าหมูทำเนี่ยมันหมักได้2ขวดนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าขวดเนี้ยมันจะซ่าเหมือนกับขวดที่ป้าหมูชิมไหม เพื่อนๆเห็นความซ่าไหม เห็นไหมคะ เนี่ยโอ้ยความซ่าแบบ ดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหม อันนี้เรา ไม่ได้ใส่อัดแก๊สนะเพื่อนๆดูนะเห็นไหม ความซ่ามันซ่าเหมือนกันเลยค่ะมันทำพร้อมกันค่ะนะความซ่าเนี่ยเพื่อนๆดู ซ่ามากเลยตัวนี้คืออร่อยมากนะหมัก 4-5 วันเนี่ยแบบ อร่อยค่ะเพื่อนๆเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ ตัวนี้คอมบูชะ F2 นะคะ FC ของป้าหมูเนี่ยสั่งซื้อกับป้าหมูเนี่ยบ่อยครั้งมากๆเลยนะคะหลายท่านเลยหลายจังหวัดด้วยนะก็มีเรียกร้องกันเข้ามามากนะป้าหมูก็ทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะหมูจะรีบตัดต่อคลิปและออกอากาศให้เพื่อนสมาชิกได้ทำตามนะ ถ้าใครอยากจะท้าพิสูจน์ว่าคอมบูชะ F2 มะขามเปียกอร่อยจริงไหมนะและช่วยเรื่องขับถ่ายจริงหรือเปล่านะคะสามารถทักไลน์หาป้าหมูได้นะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าอร่อยชื่นใจนะดื่มแล้วสดชื่นนะคะดื่มระหว่างวันหรือว่าดื่มพร้อมมื้ออาหารนะคะก็สามารถทำให้เรากระปี้กระเป๋านะแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากเลยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำคอมบูชะอย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ